ในระบบข้าราชการเนี่ยตั้งแต่ในสมัยของอาจารย์จนถึงปัจจุบันนะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมในสังคมไทย
วัฒนธรรมไม่เปลี่ยน
ค่ะ
อาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องข้อกฎหมาย
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ย ล้วงไปจนถึงผู้อำนวยการกองอะไรกัน
อืม
แต่สมัยปัจจุบันเขาก็ตัดทอนอย่างนี้ว่า รัฐมนตรีเนี่ยย้ายได้แต่ปลัด
ค่ะ
แล้วก็การโยกย้ายข้าราชการในระดับที่ต่ำกว่าปลัดคืออธิบดีเนี่ย เป็นเรื่องของปลัดกระทรวงอันนี้คือกฎหมายเขียนเอาไว้อย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยรัฐมนตรีมันก็ล้วงไปจนถึง
ค่ะ
ก้นถึงหอยเลยนะที่ว่า
ก็ดีเลยค่ะได้พูดหัวข้อนี้กับอาจารย์เพราะอาจารย์เนี่ยเข้าใจโครงสร้างการโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการในปัจจุบันเนี้ยอย่างการประชุมครม.ในวันนี้ก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นไปตามวิถีปกติไหมคะ
อันนี้ ไม่อันนี้มันเป็นฤดูกาล จะหมดปีงบประมาณก็ข้าราชการเขาต้องเกษียณวันที่30กันยาใครอายุครบ60ก่อนวันที่30กันยาในปีนั้นก็ต้องไป ใช่ไหมยกเว้นศาลที่อยู่ได้ถึง65แล้วก็เป็น
ค่ะ
อัยการอาวุโสผู้พิพากษาอาวุโสถึง70องค์กรอิสระเนี่ยอันนั้นไม่เกี่ยวนะแต่พูดถึงราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจพลเรือนเนี่ย60จบ
ค่ะ
นะคุณยังฟิตอยู่ก็60จบคุณต้องกลับบ้านเพราะคนอื่นต้องไหลเลื่อนขึ้นมานะ ช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยมันเป็นเทศกาลอยู่แล้วนะ ยกเว้นมันจะมีการโยกย้ายในลักษณะที่มันมาแบบไม่ได้ตามฤดูกาล
ค่ะ
นะคราวนี้ใครขึ้นใครลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติผมว่า คนที่ทำงานราชการเนี่ยเขาเข้าใจ เขารู้ว่าเขาต้องไปตามนั้นแต่ว่ามันก็ต้องไม่ใช่แบบทุเรศทุรัง
อืม ค่ะ
ย้ายแบบว่า เหยียบเขาจมธรณีอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นมันก็เป็นระบบที่แบบว่าก็เคยมีปัญหากันมาแล้ว
ค่ะ
ขนาดนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งก็เคยมีมาแล้วใช่ไหมสมัยคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอะไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการอะไรนั่นน่ะแล้วตอนนั้นมีเรื่องของจะเอาคนของตำรวจมาเป็นจะย้ายคนขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันโยงใยกันอย่างนั้นน่ะ
ชินวัตร ค่ะ
รอบนี้ก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร
ไม่ได้มีการข้ามหงข้ามห้วยแต่อย่างใดเลยค่ะอาจารย์
คือมันไม่คือข้ามก็ต้องข้ามได้เพราะว่า ระดับมันต้องมีระดับเขาไม่ย้ายต่ำไม่ย้ายลงไงหมายความว่าคุณ C10 คุณก็ต้องไป C10 ที่อื่นคุณ C11 ก็ต้องไป C11 ที่อื่น
ค่ะ
เขาไม่ย้ายคุณไปเป็นอยู่ C8 C9 นะไม่ใช่แบบหนัง อะไรล่ะ ราชวงศ์แมนจูอ่ะ
อ๋อ
ที่ว่ามาวันแรกเป็นแม่ทัพใหญ่มาอีกทีพระบรมราชโองการมาทั้งวันทั้งวันเนี่ยจนกลายเป็นพลทหารเป็นอยู่กำแพงอ่ะมาอยู่หนังอยู่เรื่องนึงผมจำได้มีอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แบบนั้น ค่ะ อืม
ไอคนนั้นเป็นนายทหารเก่งมากอะไรเงี้ยเกิดผิดใจอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ก็มาแบบมาไม่รู้กี่รอบอ่ะจนไปเป็นยืนยามยืนเฝ้าประตูเมืองอ่ะจับแม่ทัพใหญ่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระดับเชียงกุลเลยนะ
อันนั้นมันเป็นระบบเขาแต่ระบบเรา
ไม่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอันนั้นเป็นสมัยที่เป็นระบบที่เป็นแบบว่าเป็นระบบแบบราชวงศ์เป็นระบบการปกครองแบบอย่างนั้นไม่เหมือนแต่ปัจจุบัน
อ่า ค่ะ
อย่างปีนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยมันโยกย้ายเร็ว บางอันก็ออกมาก่อนแล้วอย่างกระทรวงการคลังมีการเปลี่ยนแปลงผู้คนใช่ไหมอธิบดีกรมสรรพสามิตอธิบดีกรมศุลกากรเป็นชุดมาชุดผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังใช่ไหม
เป็นชุดเลย ค่ะ
มันก็มีที่อื่นด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงหลังเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโอเคไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนอ่ะมันก็ต้องมีการโยกย้ายตามฤดูกาล ทั้งผู้ว่าราชการมาเป็นผู้ตรวจผู้ตรวจมาเป็นผู้ว่าแล้วก็ว่ากันไปนี่คือถ้าใครไม่พอใจก็มีอย่างเดียว ก็ลาออก
จากตำแหน่งไป
ลาออกไปเลยไม่ใช่ลาออกจากตำแหน่งลาออกไปเลยเพราะเขารู้
ค่ะ เราไปเลยอ๋อ
เขามีระบบของเขา
ค่ะ
นะ มันถ้ามันไม่ทุเรศทุรังมากมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะบางครั้งอ่ะบางคนเขาอยู่ในตำแหน่งนั้น แต่ว่า เขาก็อยู่ได้แค่4 ปี
อืม
อาจจะต่อได้1 ครั้งหรือเต็มที่2 ครั้ง 4+1 หรือ 4+2 ถ้าใครที่อยู่มา4 ปีแล้วย้ายก็ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดอะไรต้องไปอยู่แล้วมีแถมให้ปีนึงก็แถมได้แถมให้อีกปีแต่ไม่เกินแถมเกิน2อ่ะให้มันเก่งยังไงก็ให้อยู่แค่ได้นั้นน่ะคราวนี้บางคนเขาขึ้นเร็วมาด้วยอายุน้อยก็ยังเหลือราชการอีกเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นวงรอบไปเอาอย่างวันนี้แล้วกันค่ะเอาคุณ
ใช่ใช่ เอาวันนี้มีอะไรผู้ว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆ
20-30 คนเห็นคุณภูมิธรรมบอกว่าโอ้ยยังมีอีกเยอะอธิบดี
หมายความว่าการประชุมครม.ในครั้งนี้ก็คือยังไม่หมดนะที่จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายยังมีอีกล็อตหรือมากกว่านั้น
ยัง ก็แล้วแต่เขาอ่ะเขาจะย้ายอะไรก็ย้ายไปโอเค
ค่ะ อันนี้คือในระดับของผู้ว่าราชการแต่นอกเหนือจากนี้ยังมีตำแหน่งที่สำคัญ
ผู้ว่าราชการอธิบดีเนี่ยมัน40มันเท่ากันมันสลับไปสลับมาผู้ตรวจด้วย
อาจารย์เอาท่านนี้เลยเพราะเคยมานั่งตรงเนี้ยในรายการฟังหูไว้หูของเราอ่ะคุณพัชระอนันตสินค่ะ
เอาใคร เคย มาแล้ว อ๋อ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะค่ะ
แก โอเคย้ายไปเป็นอะไร
สังกัดกระทรวงการคลัง
ย้ายไปเป็นอะไร
ท้ายที่สุดท่านย้ายไปเป็นปลัดกระทรวงดิจิทัลหรือกระทรวงดี
โอ้
อันนี้ถือว่าข้ามห้วยเลยหรือเปล่าคะ
เอางี้ คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นปลัดกระทรวงดีเนี่ย
ค่ะ
แม้แต่คนที่แล้วนะคุณวิสิต วิสิตสรอัตเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปีนี้แกเกษียณนะรู้จักกันนะ แกก็เคยอยู่ปลัดกระทรวงยุติธรรมนะ
ค่ะ
ย้ายมา
ค่ะ
อันนั้นอายุน้อยมากไม่รู้จะย้ายไปไหนเลยนะ คราวนี้กรณีของคุณ
พัชระอนันตสิน
พัชระเนี่ยผมอยากให้ดูต้องไล่ไทม์ไลน์ พัชระเนี่ยโดนย้ายลงย้ายลงตลอด ตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมศุลกากร ก็ ตีคู่ ที่จะเป็นปลัดกระทรวงการคลังกับลวรณเขา
ค่ะ
โอเคไหม
คุณลวรณแสงสนิทเหรอคะ
ปลัดกระทรวงการคลังปัจจุบันนะพูดง่ายๆว่า ไม่ได้เป็น หลังจากนั้นเนี่ย ตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมศุลกากรคุณลวรณรู้สึกจะเป็นอธิบดีกรมสรรพากรถ้าผมจำไม่ผิดหรือสรรพสามิตแถวๆนี้แหละนะก็ย้าย หลังจากนั้นเนี่ยย้ายอีก ย้ายจากอธิบดีกรมศุลกากรมาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเราถือว่าย้ายลงนะ
ค่ะ
เราถือว่าย้ายลงนะเพราะว่ามัน หรือแม้แต่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรล่ะ เอกอะไร
คุณเอกนิตินิติธรรมภาค
เอกนิติเนี่ยเอกนิติเนี่ยเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตเนี่ยถูกย้ายมาเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าย้ายลงนะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ปลัดกระทรวงการคลังเขาไม่ happy
อืม
ไม่ใช่เขาไม่ happy กับสองคนนี้
ค่ะอาจารย์พูดแบบนั้นเลยใช่ไหม
ก็เตะ อ่ะทำไมจะพูดไม่ได้แล้วทำไมระดับผมพูดได้ทั้งนั้นแหละ
เหงื่อแตกเลยโอเค
ระดับผมเนี่ยพูดได้คนอื่นเขาไม่พูดแต่ผมเนี่ยพูดได้
<laughs> ค่ะเพราะพรรษาได้
จะมาว่าอะไรผมเรา
<laughs> ค่ะ
ก็ผมได้ข้อมูลมาแบบนั้นนะคุณใช่ไหมผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าก็ดูการโยกย้ายผม
อืม ค่ะ
กระทรวงการคลังนี่ผมมีประสบการณ์30 ปีนะผมรู้อะไรเป็นอะไรใครอยู่
อาจารย์รู้อะไรบ้างอะ
ก็ไม่มีอะไรเขาไม่อยากให้อยู่ก็ให้ไปไง
เล่าให้ฟังหน่อย แค่นั้นเลย
แค่นั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคเขาไปเป็นปลัดกระทรวงดีก็จบไป
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าโปรโมทนะ แต่ออกนอกกระทรวงการคลังไปเลย
อื
ก่อนหน้านี้ก็มีคนหนึ่งนู่นไปอยู่ปลัดกระทรวงพลังงานน่ะ
ม
กุลิศอ่ะ
คุณกุลิศสมบัติสิริ
แล้วก็เป็นแคนดิเดต
ค่ะ
อธิบดีกรมศุลกากรนั่นนะ คือ พูดง่ายๆว่าเมื่อลวรณเขาสถาปนาอำนาจขึ้นมาในกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ต้องมีลูกน้องบริวารที่ไปกับเขาได้ใช่ไหม
ค่ะ ที่ไปกับเขาได้
เนี่ยเอาอย่างกุลยางี้ก็ใช่
ค่ะคุณกุลยาตันติเตมิตร
ถูกไหม ก็ดูเป็นอธิบดีกรมสรรพากรมาเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตต่อไปอาจจะเป็นอธิบดีกรมศุลกากรเป็นแม่งให้ครบเลยจะได้มาเป็นปลัดในอนาคต
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม แล้วใครกะ
อืม
ชื่ออะไรคนหนึ่งอ่ะ
หลายท่านนะที่ถูกยกย้ายแล้วก็มีตำแหน่ง แน่นอนว่าต้องการคนมาทำงานเคียงคู่ไปด้วย
ใช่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 ก็อย่างนี้แหละจะเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ
เอาแม้แต่เนี่ยคุณพรชัยอย่างเงี้ยใช่ไหม
คุณพรชัยธีระเวช
เนี่ยเลขาสำนักงานเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังขึ้นไปเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตแทนคุณกุลยาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าโปรโมทก็ต้องเป็นสายของคุณลวรณ
ค่ะ อื
พูดตรงๆนี่ไม่ต้องไปอ้อมค้อม
ม ค่ะ ก็ดีเนาะมีอาจารย์จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะบางทีเราไม่รู้
ไม่ <laughs> มันคือบางที
background
ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงการขึ้นการลงในกระทรวงต่างๆมันมีระบบระเบียบของเขาตำแหน่งไหนมันเป็นตำแหน่งสำคัญอะไรเงี้ยใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามคุณสมบัติของคนที่จะเป็นเขาเป็นได้ทุกคนแหละแต่ว่า
ค่ะ
timing มันอยู่ที่ว่าใคร สมัยก่อนเนี่ยก็ขึ้นเร็วที่ผมพูดพวกนี้ขึ้นเร็วสมัยก่อนจาติกาวนิชเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยเอกนิติก็โอ้โหพาชั้นปัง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 เนี่ยใช่ไหมไอ้ทางนั้นก็โดนกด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 ก็แล้วแต่
ค่ะ ขึ้นกับยุคสมัยด้วย
ใช่ขอให้เข้าใจแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีที่อธิบายให้ฟัง
อันนี้คือคุณพัชระอนันตสินอีกท่านหนึ่งค่ะคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์
โอเค อ้าว ดนุชาพิชยนันท์เนี่ยหรือคุณอูเนี่ยเขาเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์มา4
ค่ะ
ปีครบเมื่อปีที่แล้ว เขาต่ออายุให้อีก1 ปี เป็น 4+1 รอบนี้เขาไม่ต่อก็ต้องหาที่ลงเขาเป็น
ค่ะ
C11 จะไปไหน
ค่ะ
จะไปไหน
แต่ท้ายที่สุดท่านไปที่ตำแหน่งนี้ค่ะ
ไปเป็น
เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่าสทนช
ก็ระดับเลขาธิการเท่ากันเป็นระดับปลัดเท่ากัน
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้แกชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้อ้าวไหนๆก็พูดมันพูดมันไม่หมดมันต้องไปนั่นนะ
อ่ะดีดีดีเอาพูดเลย
คุณอนุชาเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ เมื่อคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในยุคสมัยนั้น
แล้วเขาก็ทำงานกับคุณประยุทธ์ต่อเนื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมพอมาถึงรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยถ้าถามผมนะเขาไม่เก็บเอาไว้ทำซากหรอก
โอ
เขาก็ต้องถีบ้ออกอยู่แล้ว
อืม
แล้วคุณดูพงศาวดารที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณดูพงศาวดารที่ผ่านมา เอาก็คุณดูอ่ะ4หน่วยงานหลักอ่ะ
อ่ะสี่หน่วยงานหลักหน่วยงานแรก
ปลัดกระทรวงการคลังเลขาสภาพัฒน์
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้วก็อะไร
ค่ะ
ผู้ว่าการธนาคารประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็2 ปีที่ผ่านมาคุณก็เหลือเห็นมันงัดข้อกันจะตายใช่ไหมงัดจนเศรษฐพุทธนะจบไปเป็นวิทัย
อื ม คุณเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธ
เป็นวิทัยวิทัยรัตนากร
คุณ
ใช่ไหมอ้าวก็เรียงเหลือคุณเนี่ยคุณดนุชาเนี่ย
เลขาธิการสภาพัฒน์
เขาไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาให้ปีที่แล้วก็เก่งมากแล้วนะ เขาบอกใช่ไหมเขาให้เป็นปีที่แล้วครบ4 ปีเนี่ยเขาย้ายได้เขายังให้ทำต่ออีก1 ปีเนี่ยก็ยังโอเคมันมีงานต้องสานต่อแต่ตอนนี้รัฐบาลเขาคงอยากได้
ค่ะ อืม
คนที่เขาเอามาทำงานนี่มันเป็นคำพูดที่ผมได้ยินมาเลยตอนตั้งผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยผมถามว่าทำไมเอาคนนี้เขาบอกว่าเราต้องการคนมาทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ให้เราประมาณนี้ไม่วงเล็บให้เรา
ค่ะ
เราต้องการคนมาทำงานให้เราประมาณนี้นั้น
อืมวงในนะ
ฮะ
วงในเลย
ไม่วงในวงนอกอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็ไม่เห็นมีคนอื่นเขารู้ด้วยถ้อยคำแบบนี้เลยมีอาจารย์เนี่ยรู้
เอาก็ถามเขาสิ
อ๋อ เขาถามแล้วบางทีเขาไม่ตอบ
ตอบ
ถ้าเป็นอาจารย์เขาก็ตอบไงคะ
ถาม ไม่รู้ก็ต้องถามกันให้มันตรงไปตรงมาแหละ
ก็ดีแล้วที่เอามาเล่าให้ฟัง
ก็โอเคก็อันนี้ก็ไม่ได้
ต้องการคนมาทำงานให้เรา
ไม่คือไม่ มันไม่มีปัญหาอะไรเพราะคุณดนุชารู้สึกจะเหลืออายุราชการอีก4
ค่ะ
ปี
อืม
ใช่ไหม งานตรงนี้ก็เป็นงาน ในแง่หนึ่งมันก็เป็นงานที่ต้องทำอะไรเยอะนะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่า เพราะตอนที่เขามารายงานในตอนเป็นกรรมาธิการเขาก็ทำเป็นหน่วยเป็นเหมือนกับเป็นหน่วยนโยบาย จะจัดสรรอะไรยังไงเนี่ยนะ
หมายถึงหน่วยไหนคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเหรอคะ
อันนี้สำนักงานทรัพยากร สมัยก่อนนี่ใครเป็นประธานคณะกรรมการสำนักงานนี้ใครเป็นคณะ รองนายกคนหนึ่งตอนนั้นรองนายกไป ประวิตรหรือไงเนี่ยถ้าจำได้
ค่ะ
ดูตรงนี้
คนมีความรู้ความสามารถจริงๆอยู่ที่ไหนก็จะมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแหละ
แต่มันจะมีความสุขหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งต้องแยกกันก็ต้องทำใจอ่ะ
เออ ชอบอาจารย์ตรงนี้แหละค่ะเขาบอกว่าให้แยกเป็นเรื่องๆและหลักคิดก็เป็นเรื่องๆอีกเหมือนกัน
ไม่คือทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยผมก็เล่าไปตามเนื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
นะผมไม่ได้มีนอกมีในอะไรกับใครหรอก
ค่ะ
นะแล้วก็ แต่ละคนเขาก็มีเรื่องของเขา
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ล่วงรู้ไปสักทุกเรื่อง
อื
นะ
ม
รัฐบาลเขาอาจจะต้องการคนอย่างนั้นมาทำงานอย่างนี้อันนี้เป็นสิทธิ์ เพราะต้องตอบสนองนโยบายที่เขาทำใช่ไหมถ้ามันไม่ดีเขาก็ต้องโดนเองอ่ะ
ค่ะ